ตั๊กแตนชลดาฟาดใคร อย่าใช้คำว่าลูกผู้ชาย หากคุณยังเป็นคนทำลายเกียรติผู้หญิง ทำเอาเหล่าบรรดาขาเผือกขาเมานั่งเดากันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อจู่ๆนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีตั๊กแตนชลดา ออกมาโพสต์เดือดกลางไอจีว่า อย่าใช้คำว่าลูกผู้ชาย หากคุณยังเป็นคนทำลายเกียรติผู้หญิง ซึ่งมีคนแห่เข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันแบบรัวๆและมีบางคนโยงไปถึงประเด็นดราม่าที่กำลังเป็นที่จับตาก่อนหน้านี้ ระหว่างผู้จัดการนักร้องดังกับอดีตภรรยา ที่ออกมาแฉพฤติกรรมถูกนอกใจเมื่อ สาม ปีก่อน แถมยังถูกใส่ร้ายว่าตัวเองมีชู้ ต้องทนอยู่กับความทุกข์ใจมานานกว่า สาม ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สาวตั๊กแตนโพสต์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องดราม่าประเด็นร้อนดังกล่าวหรือไม่นั้น คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองดีกว่าเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นการสปอยเพลงใหม่ของสาวตั๊กแตนที่อาจจะบังเอิญบังเอิญไปเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้พอดิบพอดีหรือเปล่านะ